เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ครบทั้งวันเลยนะคะ ได้ทั้งกินปูด้วยดูหมีด้วยค่ะนะคะอ่ะใครที่ยังไม่เคยเห็นหมีนะน้องก้อยเนาะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นแน่นอนนะคะ นะแล้วอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่8นะคะเราก็
เด็กญี่ปุ่นน่ารัก
นะคะนอนโรงแรมเดิมไม่ต้องเช็คเอาท์ไม่ต้องเก็บกระเป๋านะคะ
เด็กน้อยน่ารัก เด็กญี่ปุ่น
ตอนเช้าเราก็ไปช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเมืองโอตารุค่ะนะคะ ก็จะอยู่ที่โอตารุถึงช่วงบ่ายๆนะคะ ก็จะกลับมาที่โรงแรมแล้วก็อิสระตามอัธยาศัยนะคะ
โอเค
ก็จะให้ดีที่สุดนะคะ ให้เต็มที่นะคะกับมันที่สุดค่ะนะคะเพราะว่าอนาคตจะมาถึงหรือเปล่า เราไม่รู้เนาะใช่ไหมนะคะเราไม่รู้ว่านะพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาหรือไม่อะไรอย่างไรนะคะ ไหนท่านไหนมาญี่ปุ่นทริปนี้เป็นการมาเที่ยวครั้งแรกเลยไม่มีไหมคะไหนใครมาญี่ปุ่นครั้งแรกเลยขอมือหน่อยไหนยกซินะ ส่วนน้อยนะคะญี่ปุ่นก็แค่ปากซอยนะคะพี่เก๋กี่รอบแล้ว4 รอบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
那你先去上，那我们上，我们进去看一下。
อืมเย็นมาก ไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย
เข้าไหม
หน่อยดีกว่า
เข้าไหม
เข้าห้องน้ำก่อน โอ้ยเย็นเย็นหูหาย
นิ้วชาหมดแล้วอะ
โอ้โหมีนี่สารตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มันยังไม่หายเลยอ่ะ
หิมะตก ต้องติดนะ
ติ
มันจะคมไหม
ติดหรือเปล่า
โอ้ยลม ทำไมไม่เคยเกลียดลมเท่านี้มาก่อน ปกติชอบลม
เป็นไงพี่บ๊อบกลัวไม่หนาว
โอ้ยหนาวแล้ว
ก็บอกว่ากลัวไม่หนาว
สะใจ
ไหลแล้ว
เออ โอ้ สุด นี่เนาะหิมะนั่นนี่อ่ะนี่ แม่คันนิ้งแม่คันนิ้ง
โอ้พูดเสียเลยแม่คนนี้
แม่คันนิ้ง
ไม่ไปแล้วอีกนนท์ไม่ไปดูแม่คันนี้แล้ว
เออ
เพราะว่าเรามาดูหิมะแล้ว
พลาดแล้วใครที่มากับเราเนี่ยพลาดแล้ว
โห มีหิมะตกด้วย
เขาบอกว่าให้กลับไปกี่โมง
3:40ป่ะ15ครับ
이렇게 몰려왔다고?
까치발에서
혼자 그거 하다가 그거 하려고.
像我俩之前看的那个，去小樽那天看的飞路，但是也不能完全赖他，因为咱俩没找到小樽站。
你们想不想要？
นะ
โอ้โห
หิมะตก
ถามกันมานักว่ามาเจอหิมะไหมอ่ะ เจอแล้วนะ
แม่คันดิ้ง
ไม่ไปแล้วภูกระดึงอ่ะไม่ไปดูแม่คะนิ้งแล้วนะเรามันจะหิมะแล้ว
นี่ดูเสื้อพี่บอยนี่
เออ
โอ้โห นี่มันเก็ดเลยนี่ โอ้โห
ไม่ใช่รังแคนะ
ไม่แค่ ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่เรามาเล่นหนังเกาหลีแล้วเนี่ย ผู้ชายในสายหมอกโอ้โห คุณพระ
อืม
โอ้โห ดูวิวดูวิว นี้เราอยู่ที่ซัปโปโรใช่ไหม
ใช่นี่คือฮอกไกโด
นี่ฮอกไกโด ฮอกไกโด มาเจอหิมะพอดีครับผมหิมะตก โอ้ต้นอะไรสวย
พี่เล็ก
เอาน้ำแข็งไว้ไหน
ดูเสื้อพี่บอยดิ
เอาน้ำแข็งไว้ไหนกันเนี่ย โอ้ย เก๊กกี่โม
ดีนะเตรียมเสื้อมา
โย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 
ดีนะวิ่งไปเอาเสื้อมาอีกอะพี่ฝนไม่งั้นน่ะตายแน่เลย
ดูครับ
แค่นี้ก็แบบอู้หูแต่อันเนี้ยอุ่นแบบอุ่นพอดีเลยอะ ฉี่ไหม เพราะเดี๋ยวเราต้องไปอีกที่นึงนะ ฉี่ไหม พี่บอยฉี่ก่อนนะ
ของทรายไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เนี่ยมันช่วยได้นะเวลานิ้วจะแข็งอะเข้าไปในกระเป๋าเนี่ย ช่วยได้
นิดเดียวแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้เด้
你不说有它就有洞洞的吗？
ว้าวว้าวว้าว เป็นไงกันล่ะพวกสูอะ
ถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง
โทรศัพท์พี่ โทรศัพท์ นี่มีแต่ทางถนนเลยนะเนี่ย
แล้วพี่ก็ถ่ายให้หน่อยสิเอาไม่บอกจะถ่ายเองนะใครจะถ่าย
พี่จะถ่าย รีวิวห้องพัก ที่ฮอกไกโดหน่อยนะครับนี่ เป็นนี่ครับเป็นเตียงคู่ มีห้องน้ำ
โอ้อันนี้เป็นที่ฉีกผ้าเหรอ
นี่นะครับฝักบัว อ่างล้างหน้า ตัวนี้ดีสุด ชักโครกอุ่น มีที่ฉีดน้ำ อุ่นแหลมพ่นแหลม นี่ครับห้องประมาณนี้ ใช้ได้เลยครับ นี่ก็ยังมีหน้าต่างดูวิวนี่กลางคืนอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาดูวิวตอนเช้า อันนี้อยู่ชั้น B1 นะของโรงแรม จะมีตู้เกมให้เล่น ต่อไปนี่ครับ สระว่ายน้ำ มีห้องเทนนิสด้วย อุ้ยนี่ไงพี่ก็มายืนรอเขาเนี่ย นี่นะครับที่โรงแรมจะให้การ์ดที่มีการ์ดมา ถ้าเกิดเมื่อไหร่เรากินอยู่ก็ให้หงายการ์ดนี้ขึ้นไว้ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่กินก็จบเนี่ยเขาจะเก็บจานเก็บเราเก็บโต๊ะเราเลยนะครับ เหมือนกันไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้เวลาแบบไปเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช็คบิลตอนหลัง อันนี้ก็ต้องซื้อติดตัวครับถ้าเมื่อไหร่ เราวางบนโต๊ะแสดงว่า เรากินเสร็จแล้วเราต้องเอาไปด้วยครับ
อืม
บุฟเฟ่ นี่ใช่ไหมที่บอกขึ้นชื่อโอตาเตะ
อ๋อครับ